แมว
แล้วตอนนี้น้องคอปเตอร์โตเกียวมิวสิกก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับ มาพร้อมกับทรงผมใหม่ป้าทรงผมใหม่ ทรงอะไรเนี่ยลองทรงสูงป่ะ
เราทรงต่ำครับ
ลองทรงต่ำ มันต่างยังไงกับลองทรงสูง
<laughs> ลาลาบอกตะวาตัดรองทรงต่ำซองทรงต่ำครับทำบนไม่ต้องเอาออกเยอะ
อืมตัดรองทรงต่ำข้างบนไม่ต้องเอาออก อืมพ่อคอดพาไปตัดผม
ครับ
ตัดร้านไหนครับเมื่อวาน
ร้านบ้านพี่ต้าครับ
บ้านพีต้า อืม เอาฝากแม่ๆหน่อยมาเจอเจอกันได้ที่
วันนี้เจอกันที่บุรีรัมย์
วัดสว่างบุโพ
วัดสว่างบุโพบุรีรัมย์แล้วก็ลำปลายมาศ
อำเภอลำปลายมาศ ครับ
อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์
ครับ สวัสดีครับชาวแสงทองฟินแลนด์และโตเกียวมิวสิกทุกท่านครับวันนี้เราเดินทางมากันที่ วัดสว่างบุโพนะครับตำบลบุโพอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ วันนี้เรามาแสดงงานวัดครับผมเป็นงานบุญประจำปีบุญผะเหวดนะครับบุญผะเหวดบุญมหาชาตินะครับ ชาวอำเภอลำปลายมาศนะครับ วันนี้เริ่มทำการแสดงสามทุ่มตรงนะครับ บรรยากาศภายในวัดก็สถานที่ก็ค่อนข้างที่จะจำกัดนิดนึงนะครับผม แต่ทีมงานของเราก็สามารถลงเวทีได้เต็มนะครับแต่ว่าพื้นที่ด้านหน้าก็จะเหลือน้อยลงนิดนึงนะครับ ภายในวัดก็ร้านค้าเต็มเลยครับผม อาหารน่าทานมาก อันนี้ทีมงาน mix นะครับทีมงาน สตรีมมิ่งทีมงาน mix แล้วก็ทีมงานจอทีมงานไฟก็ นะครับมาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับผม พ่อสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อครับสวัสดีครับ นะครับทีมงานมงคลสตูดิโอนะครับโดยพ่อไพรนะครับ แล้วก็ทีมงานบ่าวภูไทยใจเกินร้อยสตูดิโอนะครับ วันนี้มีการเก็บบัตรนะครับผมก็น่าจะเก็บบัตรเอาเงินทำบุญนะครับเข้าวัดนะครับ มีการล้อมสังกะสีนะครับทั่ววัดเลยนะครับ ต้องซื้อบัตรเข้าหน้างานนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นอุโบสถหลังใหม่นะครับเพิ่งทำการเฉลิมฉลองไปเมื่อ เอ่อ เดือนธันวาที่ผ่านมานี่เองนะครับ งานฉลองอุโบสถเพิ่งผ่านมาครับ วันนี้เรามาในงานบุญเดือนสี่ครับผม บุญเดือนสี่บุญผะเหวดฟังเทศมหาชาติ พาชมบริเวณด้านหลังเวทีนะครับ ตอนนี้ทีมงานก็มาถึงเกือบหมดแล้วครับเหลือบอสครับ สวัสดีครับพี่นิวตัน นี่พี่นิวตันแดนเซอร์ชายแท้นะครับ พี่แนนพี่แท็ก อุ้ย พ่อพ่อซุปเปอร์สตาร์เสียงอีสานครับ
สวัสดีครับพี่เบิร์ด
สวัสดีครับพ่อฮอต
โอ้ย
เมื่อวานพาลูกไส้ไปตัดผมมาครับ
ไปตัดขน
เอาลูกไส้อยู่ใส่บันลูกไส้
มาท่านมา
เอายังมาทันมามาขั้นไหน
น่าจะมาขั้นนั้นขั้นรถอันนั้นหรือเปล่าครับ
น่าจะมารถตู้ใช่ไหมครับ
น้องเพลงน้องเพลงน้องเพลงเขาก็ไล่สุด
อ่าครับ สวัสดีผู้ชมทางไลฟ์สดด้วยนะครับห้าร้อยสี่สิบสี่ท่านครับ
มีผู้ใดถามหาไอ้เวิร์นน่ะอยู่นี่เด้อ
อยู่นี่ครับอยู่นี่ครับ
เราไม่ได้หายตัวไปใส่
ครับเมื่อวานไปไทยมีซี่แกมมากครับผม
โอเคครับเป็นไงพี่ถ่ายถ่ายทั้งวัน
ครับ ผ่านไปด้วยดีครับ
ทั้งวันเนาะ
ทั้งวันเลยครับตั้งแต่แปดโมง จนถึงหกโมงแรง แปดโมงถึงหกโมงแรง
ลูกเข้ากับสู่ครับ
กระสูครับไปไปงีบช่วงเที่ยง งีบช่วงเที่ยงแล้วก็นั่งไปไทยอยู่บ้านเพื่อน ไทยอยู่บ้านเพื่อน
เรา location เราถ่ายที่ไหนบ้านหนึ่งคือบ้าน
โรงเรียนบ้านแล้วก็ทุ่งนาครับ แล้วก็ไปถ่ายซิงค์อยู่ทุ่งนาช่วงเย็นพอดีอากาศ เย็นพอดีเลยครับ
อากาศลมวอยๆบ่
ครับแสงงามงามยังมาแรง ตะเวนตกดินนะครับนี่
เจอกันนะครับ
ขอบคุณ
ผู้จัดการ
พี่ฮอตซี่ครับ
สวัสดีครับ
นะครับ
แวว
แล้วตอนนี้น้องคอปเตอร์โตเกียวมิวสิกก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับมาพร้อมกับทรงผมใหม่ป้าทรงผมใหม่ ทรงอะไรเนี่ยลองทรงสูงป่ะ
ลองทรงต่ำครับ
ลองทรงต่ำ มันต่างยังไงกับลองทรงสูง
<laughs> ลาลาบอกตะวาตัดรองทรงต่ำซองทรงต่ำครับข้างบนไม่ต้องเอาออกเยอะ
อืมตัดรองทรงต่ำข้างบนไม่ต้องเอาออก
ครับ
อืมพ่อฮอตพาไปตัดผม
ครับ
ไปตัดร้านไหนครับเมื่อวาน
ร้านบ้านพี่ต้าครับ
ร้านพีต้า อืม เอาฝากแม่ๆหน่อยมาเจอเจอกันได้ที่
วันนี้เจอกันที่บุรีรัมย์
วัดสว่างบุโพ
วัดสว่างบุโพบุรีรัมย์แล้วก็ลำปลายมาศ
อำเภอลำปลายมาศ ครับ
อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์
ครับ นี่ครับบรรยากาศของการมาแสดงตามต่างจังหวัดแล้วก็งานวัดนะครับ กับข้าวนะครับก็จะเป็นทีมงานเจ้าภาพนะครับทีมงานพ่อครัวแม่ครัวทีมงาน กรรมการวัดนะครับเพิ่นสิจัดหาให้นะครับ วันนี้ทีมงานก็ได้นะครับแกงจืดนะครับ แกงจืดแกงเขียวหวาน แล้วก็ ข้าวสวยครับ ส่วนทางฝั่งนี้ก็จะเป็นส้มตำครับโอ้อาจารย์กล้าสวัสดีครับอาจารย์กล้าครับ
สวัสดีครับมาเด้อกินข้าวครับ
ครับผมป้าดขนมจีน
เอาหันปะ
ขนมจีน
ไม่ที่ยืน
ป้าดตำบักหุ่ง
ยืนปะเลยนาง
อ๋อซิมซิม ตำบักหุ่งครับ นี่ครับ ส้มตำนี่ตำกินเองครับบุฟเฟ่ ปลาร้านี่มีสองแบบครับแบบปลาร้าขวดต้มปรุงสุกแล้วก็ปลาร้าแบบ original
หอมดี
พร้อมครับ พร้อมโหน่งกินเตะดังแห้งครับปลาร้าแบบ original นะครับ วัดบุโพเด้อครับวัดบุโพนะครับลำปลายมาศบุรีรัมย์นะครับ มาเจอเจอกันได้นะครับงานเริ่มสามทุ่มเป็นต้นไปนะครับ เอฟ ซี แสงทองฟินแลนด์ เอฟ ซี โตเกียวมิวสิกทุกท่านครับแล้วเจอกันนะครับสวัสดีครับ